ไปดูความคืบหน้า เป็นคดีที่สืบเนื่องมาจากกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับแล้วก็มีเรื่องของการท้าทายสาบนสาบานกัน
ค่ะ
ล่าสุดแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในผู้ต้องหาในคดี ก็รับประกาศคำท้าของนายอัจฉริยะเรื่องของการจุดธูปสาบาน ขณะเดียวกันแซนยืนยันครับเรื่องของคดีเรื่องของการเดินหน้าเอาผิดกับคุณจินสามีคุณหนิงปณิตาโดยยืนยันนะครับบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ นายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือแซนพร้อมด้วยทนายความครับเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.ท่าข้ามก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับกรณีการแจ้งความเอาผิดกับคุณจินนายจรินทร์ธรรมวัฒนะสามีของคุณหนิงปณิตานะครับในฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา พร้อมกันนี้ได้พาพยานบุคคลเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยครับเพื่อยืนยันว่า Instagram ที่โพสต์ข้อความในลักษณะหมิ่นประมาทเป็นของนายจรินจริง โดยแซนบอกว่าถึงตอนนี้ไม่โกรธคู่กรณีแล้วนะครับแล้วก็กำลังรอดูว่าเขาจะทำอะไรสำหรับคนทำผิดขอโทษพร้อมจบแต่ถ้าคนทำผิดแล้วแถก็ไม่โอเคเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดมาถ้าเราเพิกเฉยใครจะปกป้องศักดิ์ศรีอ้าวอันนี้ก็คือยืนยันเดินหน้าถึงที่สุด ส่วนอีกด้านครับกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ท้าทายให้สาบานเรื่องคดีของแตงโม เมื่อวานนี้แซนบอกว่า พร้อมทำตามข้อเรียกร้องในเมื่อนายอัจฉริยะหมดที่พึ่งทางวิทยาศาสตร์ แล้วมุ่งไปสู่ไสยศาสตร์เธอเองก็ไม่ติด เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายแต่ขอว่าขอเป็นวัดในกรุงเทพนะ
ค่ะ
เพราะหากจะให้เดินทางไปบุรีรัมย์เนี่ยไม่สะดวก แต่มีข้อแม้ว่านายอัจฉริยะเองก็ต้องพูดสาบานยืนยันด้วยนะครับว่าการออกมาเคลื่อนไหวเพราะต้องการช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆไม่ได้มีอะไรแอบแฝง
ในในเมื่อเขาหมดที่พึ่งทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยจะหันหน้าเข้าไสยศาสตร์ฉันก็คงต้องยอมทำเพื่อความสบายใจของเขาอะนะคะ
อ้าว
แต่ฉันขอเป็นในกรุงเทพ แล้วถ้าเกิดเขาโอเคก็โอเคค่ะแต่ถ้าเกิดเขาจะไปที่บุรีรัมย์
อืม
ฉันขอจุดธูปหน้าบ้านไปพร้อมกันกับเขาก็ได้ค่ะแต่ขออย่างเดียวค่ะที่ว่า
อืม อืม
เขากล้าทำเหมือนแบบเดียวกันกับกับฉันไหม
อืม
เขากล้าที่จะสาบานไหมว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้เพื่อเหยื่ออาชญากรรม
อืมแบบนี้ไม่รู้ว่าเรียกท้าทายป่ะคะ
อืมท้ามาท้ากลับอย่างนี้เหรอ
มีการตอบกลับไปอืมใช่
อ๋อก็เดี๋ยวติดตามหลังจากนี้พอแซนว่าอย่างนี้คุณอัจฉริยะจะว่ายังไง
ค่ะ
ขณะที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับก็มีการมอบอำนาจให้หนึ่งในพนักงานสอบสวนเข้าไปแจ้งความที่สน.ประชาชื่นครับไปแจ้งความครั้งนี้ก็คือดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะนะฮะ ในกรณีที่นายอัจฉริยะเนี่ยแถลงข่าวพาดพิงแล้วก็กล่าวหาคณะพนักงานสืบสวนนะครับว่าสร้างพยานหลักฐานเท็จในคดีซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานและทำให้สังคมเกิดความสับสนวุ่นวายนะครับ
ต้องบอกว่าคดีนี้เป็นข่าวได้หลากหลายมิติเลยนะคะ